สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC มาอยู่ที่ ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ เราจะพาเพื่อนๆ FC ไปรีวิวร้านผัดไทยระยองนะคะ เราชมผัดไทยสุรินทร์มาเยอะแล้วนะคะ แล้วเราก็มาจีบผัดไทยระยองนะคะ วันนี้ เพื่อนๆดูหน้าตานะคะ ผัดไทยระยองกับผัดไทยสุรินทร์จะเหมือนกันไหมไปดูนะคะเพื่อนๆเริ่มต้นก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ
อืม
อันนี้เราขาย วันนี้เรามาขายผัดไทยระยองนะคะเพื่อน
อืม
ไปชมกันค่ะ คุณน้าคะสวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
จากระยองเลยค่ะ
มาจากระยองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณน้าชื่ออะไรคะ
ชื่อวันเพ็ญค่ะ
วันเพ็ญนะคะ คุณน้าวันเพ็ญมาจากระยองนะคะเพื่อนๆดูหน้าตาผัดไทยของคุณน้านะคะ เดี๋ยวคุณน้าก็อันที่ผัดเสร็จแล้วนะเพื่อน ดูหน้าตาผัดใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ใส่ไข่ใส่เต้าหู้ค่ะ แล้ว
มีไข่มีเต้าหู้มีถั่วงอก
ตัวนี้จะเป็นน้ำหมักกุ้งเลยนะ
ว้าว
ทะเลนะฮะมาจากระยองก็ต้องสูตรทะเลฮะ
น้ำหมัก
สูตรทะเลใช่ไหมคะ ว้าวเพื่อนๆผัดไทย มาจากระยองก็ต้องสูตรทะเลค่ะน้องเขาขายกห่อเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20 บาทใช่ไหมคะโอ้โห เดี๋ยวเราจะคงจะได้ทานนะคะ วันนี้ เราชอบผัดไทยด้วย กะจะจีบหลายวันแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาส
ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆ FC นี้วันนี้เรามีโอกาสได้มาดูนะคะ ดูหน้าตานะคะเพื่อน คือเน้นหนักๆเลยนะคะเพื่อน
ใส่สองห่อ
ใส่เต้าหู้
เต้าหู้เป็นก้อนๆ
เต้าหู้แผ่นเต้าหู้ก้อนนะคะเต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้ไข่หรืออะไรคะน้อง
เต้าหู้ค่ะพี่ เป็นเต้าหู้ค่ะไม่
เป็นเต้าหู้
จ้า
ค่ะ
เต้าหู้ถั่วเหลือง
เต้าหู้ถั่วเหลืองนะคะเพื่อน เลยค่ะ แล้วน้องเขาก็จะขาย มี แคบหมูด้วยนะคะเพื่อนๆ FC นี่โฉมหน้านะคะเขาก็จะมีกุ้งแห้ง เต้าหู้
ตะเกียบน้อยอยู่ค่ะ
น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆห่อละ20 บาทนะคะ ผัดไทยระยองนะคะ น้องเขาก็มีเบอร์ 0623582986 นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะคอยดูตอนที่น้องผัดแล้วกันนะ ห่อแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วนะคะเพราะว่าของน้องจะขายดีนะคะร้านนี้เอาเลยน้องอ่ะ ผัดไทยระยองเรามีระบบสแกนจ่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ ห่อละ20หนูผัดไทยนี่หนูมีใส่มะนาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ใช้วัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆนะ
ใช้วัตถุดิบธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆที่
หมานี่ไม่ได้กินแน่นอนนะต้องสายดูนะ กินมะนาวอย่างเดียว
โอ้โห
ค่ะห่อละ สี่ห่อ สี่ห่อนะคะ
แล้วน้องก็จะห่อ ไว้เรียบร้อยนะคะอันนี้ ถ้าเราไม่รีบขายตอนนี้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะเพื่อน ราคาถูกมากนะคะห่อละ20 บาท ก็จะมีวัตถุดิบมีถั่วงอกมีมะนาวแล้วก็พริก ถั่วใช่ไหมคะนั่น
ถั่วน้ำตาล
อ๋อ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีผัดของน้องนะคะ น้องเขาจะผัด เส้นนี้ใส่เส้นกลางใช่ไหมคะ ใส่เส้นผัดไทยโดยเฉพาะ
อ๋อเก็บกินได้2 วันเลย
นี่น้องก็กำลังผัดอยู่นะคะ อันนี้จะใส่เป็นซอสหรือซีอิ๊วดำด้วยไหมคะ
ก็มีนิดหน่อยนะ
มีนิดหน่อยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยเพื่อแต่งนิดหน่อยนะ
ครับผมก็ให้ดูสวยงามเนาะ
ใช่
เห็นไหมของน้องแป๊บเดียวก็ หมดแล้วนะคะเพื่อน
ถ้าไม่รีบมาแล้วหมดนะฮะ
ใช่ต้องรีบมานะคะ อยู่ระยองนี่ มาอยู่สุรินทร์นานหรือยังคะ
ก็มาอยู่ได้2 ปี 3 ปีแล้วแหละ
อ๋อมาอยู่ได้2-3 ปีแล้วเนาะ ร้านน้องเขาจะสะอาดมากเลยนะคะเพื่อน
ครับ เน้นสะอาดนะสะอาดสดใหม่นะ
สะอาดสดด้วยนะคะ ถ้าไม่สะอาดไม่สดเราคงไม่เดินเข้ามาถ่ายนะคะเพราะว่าเราก็แอบดูน้องเขามาหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าร้านไหนที่แอดตะวันรัศมีไปก็การันตีนะคะว่าความอร่อยแล้วก็ความสะอาดนะคะเพื่อน เราอยากให้เพื่อนๆมั่นใจนะคะว่าเราพาไปชมร้านที่ สะอาด ถูกหลักอนามัยนะคะ
ใส่เครื่องปรุงเน้นๆนะไม่มีกั๊กนะ
จะได้ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูงนะครับไปฝากที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อ
ดูหน้าตานะคะเพื่อน
เฉาก๊วยชาตะกราวของเรา
หอมเตะจมูกเลย
ต้องถามด้วยว่าผู้ชมได้กลิ่นไหม
เพื่อนๆ ได้กลิ่นไหมคะ
ให้ท่านไปดูและชมกันด้วย
เดี๋ยวแอด
บางคนสงสัยว่า
เอากลิ่นไปฝากนะคะ
เฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากอะไร ของเราใช้ยางเฉาก๊วย
สวยงามนะคะเพื่อน
นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่
น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีกุ้งแห้งมีเต้าหู้
ใบ สะระแหน่นะครับแต่ที่ท่าน
ก็แวะมาได้นะคะ
จะจับ ยางเฉาก๊วย
น้องขายกี่วันคะพุธ
ชาตะกราวของเรานั้น
พุธเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์3 วันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใส่สาร
เจอกันที่ตลาด
เสีย
ค่ายวิรวัฒน์เลยนะ
ค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะพุธเสาร์อาทิตย์วันจันทร์นี้ไปได้ไปไหมคะ
ค่ายวิรวัฒน์
ความอร่อย
วันจันทร์หยุดนะ
ของ
อยาก
ให้
เฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยชาตะกราว
กินก็ไม่ขายนะ วันจันทร์หยุดนะ
วันจันทร์หยุดใช่ไหมคะ
เนื้อเฉาก๊วยก็เหนียวนุ่มอร่อยถ้าเป็นน้ำหวานของหวานธรรมดาครับเราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วย
อ๋อ เพื่อน น้องก็จะตีเลย
อร่อย ทานแล้วก็สดชื่นนะครับ
ว้าว
ก็ลอง
น่ากินไหมครับ
ครับน่าทานมากเลยเพื่อนๆ FC
อากาศร้อนๆนะครับ
เดี๋ยวนะยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอแป๊บ
อากาศร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วย ทานได้การของคน
นี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็ได้มีโอกาสมา ถ่ายทำผัดไทยระยองนะคะเพื่อนๆ
นี่นะเสร็จเรียบร้อย ไงน่ากินไหม
สวยงามนะคะน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะแพ็คนะคะเพื่อน
ชาตะกราวนะครับ สังเกตง่ายครับเฉาก๊วยชาตะกราวจะมี
ก็มาได้เลยนะคะน้องก็มีระบบโอนจ่ายนะคะหรือว่าจะ
ไปรับเที่ยวไปไป
รับ
นะครับไปลองไปดูหรือโอท็อป
หนูรับ จัดตามงานเลี้ยงไหมคะ
ของเราได้รับรางวัล
ไป
มากมาย
ตามงานเลี้ยงด้วยนะคะเพื่อนๆก็มีเบอร์โทรของน้อง
ของเรานั้นอร่อยจริง
062-358-2986 062-358-2986 นะเพื่อน ก็ ผัดไทยระยองติดต่อกับน้องได้นะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจและก็คอยสนับสนุนช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าการนำเสนออาหารของเรา ก็จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะคะ
วันนี้เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่าน
บางคนเคยเห็นแต่เฉาก๊วย
ทุกกำลังใจ ที่คอยสนับสนุนเรามา
แต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
โดยตลอดขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ
เฉาก๊วยนะครับเป็น ไทย
ก็
นะครับที่นำเข้าจาก
ถึงคลิปนี้ก็ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆเราก็จะขอ จบคลิปลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เข้ามาชมคลิปเราก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปผัดไทยระยองในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีนะคะ สวัสดีครับ หนูจัดให้พี่2ชุดเด้อ
ข้ออักเสบครับอักเสบแล้วก็เบาหวาน